สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะหนึ่งในผู้แข่งขันของรายการ Girl Planet 999 นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นรายการนะคะที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการติดตามนะคะว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีผลงานไหนกันบ้างนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าสำหรับรายการ Girl Planet เนี่ยก็เป็นรายการที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ ก็ปัจจุบันนะคะก็ได้มาเป็นเก้าสาวนะคะแห่งวง Kep1er ที่ตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่ากระแสแรงมากๆนะคะสำหรับ Girl Planet 999 เนี่ยนะคะก็เป็นการรวบรวมนะคะเอาผู้แข่งขันเนี่ยจากทั้ง 3 ประเทศนะคะก็คือเกาหลีจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะมาเข้าร่วมแข่งขันกันนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรายการเลยนะคะที่มีฐานแฟนคลับอินเตอร์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงสำหรับวง Kep1er รวมทั้งผู้แข่งขันในรายการ Girl Planet 999 นั่นเองนะคะหลังจากจบรายการเนี่ยนะคะก็ดูเหมือนว่าก็มีสมาชิกในรายการเนี่ยหลายๆคนเลยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยพวกเธอก็ได้มีผลงานในการเดบิวต์นั่นเองนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งสมาชิกนะคะที่เรียกได้ว่าตอนที่เธอเนี่ยอยู่ในรายการเนี่ยก็โดดเด่นมากๆเลยสำหรับยูรินะนะคะสำหรับยูรินะเนี่ยนะคะเธอก็เป็นชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นตัวเต็งอีกคนนึงเลยนะคะของทีมญี่ปุ่นด้วยความที่เธอเนี่ยนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่มีฐานแฟนคลับเนี่ยเยอะมากๆรวมทั้งเสน่ห์ของเธอนั่นเองนะคะตอนนั้นเนี่ยคะแนนของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าสูงมากๆจนทำให้เธอเนี่ยนะคะอยู่ในอันดับที่1เนี่ยก็หลายการประกาศผลเลยนะคะสำหรับยูรินะแต่ว่าพอการประกาศผลในรอบ final เนี่ยนะคะว่าใครเนี่ยจะเป็น9คนนะคะที่ได้เดบิวต์เป็นวง Kep1er เนี่ยแฟนๆเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะมีการช็อกอยู่เหมือนกันเพราะว่ายูรินะเนี่ยนะคะเธอก็ไม่ติด top 1ใน9นั่นเองทั้งๆที่เธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นตัวเต็งแล้วแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการคาดหวังว่าเธอเนี่ยจะได้เดบิวต์นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าเสียดายมากๆแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตออกมาแล้วนะคะสำหรับยูรินะโดยยูรินะเนี่ยนะคะเธอก็จะได้มีการเดบิวต์นั่นเองนะคะกับผลงานที่มีชื่อว่า Look at Me นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าผลงานนี้เนี่ยก็ได้ร่วมงานกับทีมญี่ปุ่นที่ถือได้ว่าเป็นทีมงานใหญ่เลยแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการคาดหวังนะคะว่าผลงานของยูรินะเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะโดยผลงานของเธอเนี่ยนะคะก็จะมีการปล่อยออกมาในวันที่ 21 มีนาคมนะคะยังไงก็อย่าลืมรอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยูรินะด้วยนะคะก็อย่างที่จบรายการไปเนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงอยู่เหมือนกันว่ายูรินะเนี่ยนะคะเธอจะเลือกเดินในเส้นทางไหน ก็เหมือนว่าก่อนที่จะมาเข้าร่วมในรายการเนี่ยเธอก็ดูว่ามีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ญี่ปุ่นก็มีการไปร่วมออกรายการต่างๆ ในวงการบันเทิงก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยก็คุ้นหน้าคุ้นตานั่นเอง ที่แรกเนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็มองว่าเธอเนี่ยจะเลือกเดินทางตามเส้นทางของการเป็นศิลปินการเดบิวต์อยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็เห็นนะคะว่าเธอเนี่ยก็ยังเลือกเดินตามความฝันของเธอนะคะ ในการเดบิวต์เป็นศิลปินนั่นเอง เพราะว่าอย่างตอนจบรายการเนี่ยนะคะแฟนๆเนี่ยก็มีการแอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าอยากจะให้ยูรินะเนี่ยนะคะ เธอได้กลับมาเดบิวต์ที่เกาหลีนั่นเองนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีฐานแฟนคลับทั้งเกาหลีแล้วก็อินเตอร์เนี่ยอยู่สูงมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่เธอเนี่ยก็เป็นที่นิยม บวกกับความสามารถแล้วก็เสน่ห์ของเธอนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตออกมาแล้วนะคะสำหรับผลงานการเดบิวต์นะคะของยูรินะนั่นเอง ก็น่าจะทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ได้หายคิดถึงกัน เพราะว่าหลังจบรายการไปเนี่ยยูรินะเนี่ยก็ถือได้ว่าเงียบมากๆเลยนะคะ ก็มีเพียงการเปิดช่อง YouTube ของเธอนั่นเองนะคะ ออกมาในตอนนั้นที่แฟนๆเนี่ยก็ได้เข้าไปติดตามนะคะ แล้วก็เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยนะคะยูรินะเนี่ยเธอก็ได้เปิดเว็บไซต์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะมีการอัปเดตผลงานต่างๆ นั่นเอง ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยูรินะกันด้วยนะคะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงนะคะสำหรับผลงานใหม่ล่าสุดของหนึ่งในสมาชิกของผู้แข่งขันในรายการ Girl Planet 999 นะคะสำหรับคาวากุชิยูรินะนั่นเองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ